ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eagle of No มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระผงพายกุมาร วัดหอยลาก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สุดยอดพระผงพายกุมารแดนใต้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากที่สุด พระผงพายกุมาร ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นี้ พ่อท่านเผียน ลูกศิษย์ก้นกุฏิเป็นคนจัดสร้างตามแบบฉบับของพ่อท่านเจิม โดยยันห้าสิบหก พุทธานุสติ นะมะพะทะอะ และเอามวลสาร พระเก่า และพุทธคุณเก่าของพ่อท่านเจิม มาเป็นมวลสารหลักในการจัดสร้าง ตามตำนานลูกของแม่พายสองนางที่จมน้ำตายหน้าวัด ว่ากันว่ามีคนหนึ่งตั้งท้อง แล้วหลวงพ่อเผียนก็ได้นำเอาดวงจิตมาสถิตสร้างเป็น ผงพายสมุทรกุมาร โดยเอารูปแบบตามความต้องการของลูกศิษย์ชาวมาเลเซีย และได้ออกแบบกันที่วัดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ต้องบอกไว้ก่อนว่า พระรุ่นนี้ไม่ทันพ่อท่านเจิมนะครับ ผงพายสมุทรกุมารวัดหอยลากนี้ สุดยอดทั้งมวลสารและเกจิที่ปลุกเสก ที่สำคัญมีวาระการจัดสร้างจริง ชัดเจน ไม่ได้อุปโลก สร้างเรื่อง มีพิธีพราหมณ์ พิธีเทวา และพิธีสงฆ์ชัดเจน มีคณะกรรมการจัดสร้างชัดเจน ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิของอำเภอปากพนังที่เชื่อถือได้ มูลเหตุการจัดสร้าง จัดสร้างโดยพระสมุเพียร อัตตสันโต เจ้าวาดวัดหอยลาก ซึ่งเป็นศิษย์ก้นกุฏิของพ่อท่านเจิม เพื่อหาทุนสร้างมณฑปไว้รูปเหมือนพ่อท่านเจิมอชิโต พ่อท่านเพียรท่านเลยได้จัดสร้าง โดยรูปแบบนั้นสร้างตามประสงค์ของลูกศิษย์ที่เป็นคนมาเล ที่ต้องการรูปกุมาร ซึ่งคนมาเลคนนี้เคยพบเห็นครั้งมาทำบุญที่วัดหอยลากก่อนหน้านี้ และพระอาจารย์เพียรจึงเรียกรุ่นนี้ว่า รุ่นออกให้มาเล สำหรับผงพายสมุทรกุมารนี้ สร้างตามแบบฉบับการสร้างพระของพ่อท่านเจิมอชิโต และมวลสารเก่าๆของพ่อท่าน และจำนวนการจัดสร้างก็แค่ สองพัน องค์เท่านั้น สร้างปลุกเสกเสร็จ ลูกศิษย์ชาวมาเลเซีย ก็ขอเช่าไปบูชาแจกที่มาเลจำนวน หนึ่งพัน แล้ว เหลืออีก หนึ่งพัน องค์ วัดได้ให้ญาติโยมเช่าบูชาจนหมดสิ้นภายในไม่กี่วัน เท่ากับว่าพระรุ่นนี้มีในประเทศไทยแค่ หนึ่งพัน องค์เท่านั้น สำหรับมวลสารที่สำคัญของผงพายสมุทรกุมารคือ หนึ่ง พระผงพายสมุทรอชิโต ปี สองสี่เก้าเก้า ทั้งพระปิดตาและปกโพ นำมาบดเป็นผง สอง ผงพุทธคุณเก่าของพ่อท่านเจิมที่ยังเหลืออยู่ สาม ผงพุทธคุณพ่อท่านเนียมวัดบางไทร สี่ ผงพุทธคุณ วัดหลงบน นครศรีธรรมราช ห้า ผงพุทธคุณวัดบ้านสวน พัทลุง หก ผงพุทธคุณวัดชัยถารามประดิษฐ์ หรือวัดปากโมะ เจ็ด ผงพุทธคุณวัดมุกทารา ปากนคร นครศรีธรรมราช แปด ผงพระเก่าของพระอาจารย์หลัง สำนักสงฆ์ห้วยเต็ง เก้า ผงอาจารย์ลง กะลาตาเดียวบท วัดพรหมโลก สิบ ผงพระเก่า พ่อท่านบุญมาก วัดท่าเสม็ด สิบเอ็ด ผงพระเก่า พ่อจ่าดำ วัดท่ายายหนี สิบสอง เกศา พ่อท่านเอื้อม วัดเนินธรรมัง สิบสาม เกศา พ่อท่านเนียม วัดบางไทร สิบสี่ ผงว่านนางพญาร้อยรู บดเป็นผง สิบห้า ผงธูปบูชา พ่อท่านเจิมวัดหอยลาก และยังมีผงว่านพุทธคุณ ผงธูปอื่นๆอีกมากมาย เลิกพิธีพุทธาภิเษกในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยมีพระเกจิอาจารย์ที่ปลุกเสก คือ หนึ่ง หลวงพ่อเนียมวัดบางไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช สอง พ่อท่านเอื้อม วัดเนินธรรมัง จังหวัดนครศรีธรรมราช สาม หลวงพ่อบุญมาก วัดท่าเสม็ด จังหวัดนครศรีธรรมราช สี่ พระอาจารย์สมนึก วัดหลงบน จังหวัดนครศรีธรรมราช ห้า พ่อท่านค้อย วัดภูเขาทอง จังหวัดพัทลุง หก พ่อท่านเอียด วัดโคกแย้ม จังหวัดพัทลุง เจ็ด พ่อท่านพรม วัดบ้านสวน จังหวัดพัทลุง แปด พระอาจารย์หลัง สำนักสงฆ์ห้วยตอง จังหวัดนครศรีธรรมราช เก้า พระอาจารย์ลง วัดพรหมโลก จังหวัดนครศรีธรรมราช สิบ พระอาจารย์พล วัดเขาห้วยแห้ง จังหวัดตรัง สิบเอ็ด หลวงพ่อท่วม วัดศรีสุวรรณ จังหวัดสุราษฎร์ธานี สิบสอง พระอาจารย์ประสูติ วัดในเตา จังหวัดตรัง สิบสาม พระอาจารย์หม่ำ วัดนพรัตนาราม จังหวัดนครศรีธรรมราช พระสมุเพียร อัตสันโต ได้เชิญดวงจิตของพ่อท่านเจิม ลงมาปลุกเสกด้วย ตามคำบอกเล่าของชาวบ้าน และผู้ที่อยู่ในพิธี ถือว่าสุดยอดมากๆ เป็นการรวมเกจิสายใต้เลยก็ว่าได้ พระเกจิอาจารย์ของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่นั่งปกปลุกเสก ผงพายสมุทรกุมาร คือพ่อท่านบุญมาก พระอาจารย์หม่ำ พระอาจารย์หลัง พระอาจารย์ลง พระอาจารย์สมนึก บอกเลยว่าท่านเหล่านี้ไม่ธรรมดา หนึ่งเดียวจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอท่าชนะ ท่านก็มานั่งปกปลุกเสกให้ครับ นั่นคือ พ่อท่านท่วม วัดศรีสุวรรณ สายเขาอ้อพัทลุงก็ไม่ธรรมดาครับ ที่มานั่งปกปลุกเสก ผงพายสมุทรกุมารวัดหอยลาก มีพ่อท่านค้อย เจ้าของตำนานหุ่นพยนต์ชื่อดัง พ่อท่านเอียด และพ่อท่านพรหม เกจิของจังหวัดตรังที่นั่งปลุกเสก ผงพายสมุทรกุมาร สองท่าน คือสุดยอดเรื่องสายโชคลาภในปัจจุบันของจังหวัดตรังเลยก็ว่าได้ คืออาจารย์ประสูติและอาจารย์พล พ่อท่านเนียมวัดบางไทรจุดเทียนชัยเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาที พ่อท่านเอื้อมวัดเนินธรรมังดับเทียนชัยเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาทีในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คาถาบูชาผงพายสมุทรกุมาร ให้ตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวว่า โอม พระนิจิเจลุนิพันธังเอหิพายสมุทรกุมาโลมะมะ นะมะพะทะนะโมพุทธายะจะพะกะสะ จิเจลุนิ นะอแอโมอแอพุทธอแอทาอแอยะอแอมะอะอุพุทธสังมิ อิติอิติอิติ พายสมุทรกุมาโลประสิทธิเม ด้วยบารมีพ่อท่านเจิมอาชิโต พระอาจารย์เพียร อัตตสันโต คณาจารย์ผู้ปลุกเสกอธิษฐานจิตทั้งหมด ให้พายสมุทรกุมารวัดหอยลากช่วยในสิ่งที่ต้องการ จุดธูปไหว้ขอห้าดอกจุดธูปแก้บนหนึ่งดอก ก่อนนำเข้าบ้านควรจุดธูปเก้าดอกบอกกล่าวเจ้าที่ผีบ้านผีเรือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านก่อนนำเข้าบ้านบูชาแล้วจุดธูปห้าดอกบอกพายสมุทรกุมารให้มาอยู่ด้วยบอกในสิ่งที่ต้องการ ความหมายของยันต์หมายเลขหนึ่งคืออุณาโลม ความหมายคือปัญญาแสงสว่างตรัสรู้หรือตาที่สามพระศิวะ และหมายถึงโอมในศาสนาพราหมณ์ฮินดูหมายถึง พระพรหมพระศิวะพระนารายณ์จะอยู่เหนือยอดยันทั้งปวง เพราะอักขระเลขยันต์กำเนิดจากศาสนาพราหมณ์แต่สำหรับศาสนาพุทธใช้แทนคุณของพระพุทธเจ้าหมายถึงปัญญาคุณ พระบริสุทธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณ สังเกตได้ว่าอุณาโลมจะมีเจ็ดหยักและลงสูตรด้วยคาถานะโมพุทธายะมะอะอุ นะโมพุทธายะเป็นคาถาพระเจ้าห้าพระองค์โบราณว่าเป็นคาถาที่แคล้วคลาดรอดปลอดภัยคงกระพันเมตตามหาเสน่ห์ความนิยมชมชอบและอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งความหมายของแต่ละอักขระมีดังนี้ณหมายถึงพระกุกุสันโธ ใช้เขียนแทนธาตุน้ำหรืออาโปธาตุมีกำลังเท่าสิบสอง ใช้ในการปลุกเสกให้เกิดพุทธคุณด้านเมตตามหานิยม โมหมายถึงพระโกนาคมใช้เขียนแทนธาตุดินหรือปฐวีธาตุมีกำลังเท่า ยี่สิบเอ็ด ใช้ในการปลุกเสกให้เกิดพุทธคมด้านคงกระพันชาตรี พุทธหมายถึงพระกัสสปะ ใช้เขียนแทนธาตุไฟหรือเตโชธาตุมีกำลังเท่ากับ หก ใช้ในการขับไล่สิ่งอัปมงคลหรือสะเดาะเคราะห์ ท่าหมายถึงพระสมณโคดมหรือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันใช้เขียนแทนธาตุลมหรือวายโยธาตุมีกำลังเท่ากับเจ็ด ใช้ด้านการล่องหนกำบังตน ยะหมายถึงพระศรีอริยเมตไตร พระพุทธเจ้าองค์ถัดไปใช้เขียนแทนอากาศธาตุมีกำลังเท่ากับสิบ เมื่อรวมกำลังธาตุทั้งห้าก็จะเป็นคุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหกและมะอะอุหมายถึงมนุษย์สานัง อะหมายถึงอากาลิโก พระธรรมหรือการเวลา อุหมายถึงอุชุปฏิปันโนหมายถึงปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั่นเอง หมายเลขสองคือยันห้าสิบหกหมายถึง ยันพุทธคุณห้าสิบหกเป็นตารางยัน ถ้าเขียนเป็นเลขอาราบิกที่มีตัวเลขใช้ในยันสิบหกตัวได้แก่ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และ ยี่สิบเอ็ด เมื่อหาผลลบบวกทั้งในแนวตั้งแนวนอนและแนวทะแยงได้เท่ากับ ห้าสิบหก ซึ่งเป็นจำนวนพยางค์ในบทสวดสรรเสริญพระพุทธคุณ จึงเรียกได้ว่ายันพุทธคุณห้าสิบหกมีพุทธคุณครบเครื่องเรื่องทุกด้าน หมายเลขสาม ณร้อยแปด สูตรเมตตามหาละรวย คือณเมตตาร้อยแปด สูตรเมตตามหาละรวย ใช้ในทางเมตตา โชคลาภ และณที่ใช้ลงกำกับในวัตถุมงคลที่ให้เด่นทางมหาละรวย มหาเมตตา หมายเลขสี่คือ ณสรีระ เป็นตัวณปฐมกัป หรือตัวณตัวแรกที่มีการลงณต่างๆ เป็นณตัวเริ่มต้นของณทั้งหมดในการลงณซึ่งขาดไม่ได้เลย เช่น ณหน้าทอง หมายเลขห้า แถวนี้คือ พุทธานุสติ นะมะพะทะอะ พุทธานุสติ หมายถึง บทสวดพุทธานุสติ ที่ใช้ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า เป็นบทสวดนำก่อนสวดอิติปิโส มีคาถาดังนี้ หันทะมะยัง พุทธานุสตินะยัง กะโลมะเส และนมพทะก็หมายถึงหัวใจธาตุทั้งสี่ ดินน้ำลมไฟ ต้นกำเนิดพลังทั้งหมดบนโลกใบนี้ บางที่จะใช้จะพะกะสะก็ได้ ส่วนอะเป็นอักขระตัวแรก หรือตัวย่อของบทสวดนวหรคุณ หรือเรียกกันว่าหัวใจพุทธคุณเก้าห้อง มีคาถาดังนี้ อสังวิสุโร ปุสะภุพะ มีด้วยกันเก้าตัว ส่วนเรื่องพุทธคุณนั้นไม่ต้องพูดถึงเลย เรียกได้ว่าครอบจักรวาล ตำนานพายสองนาง เจ้าของผงกระดูกตายวันเสาร์เผาวันอังคาร ที่ได้นำมาทำมวลสาร ในองค์พระหลวงพ่ออาชิโต เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าจากพี่ที่ปากพนังคนหนึ่ง ไม่ขอเอ่ยนามนะครับ ซึ่งพี่ท่านนี้ก็ได้ฟังจากศิษย์พ่อท่านเจิม ท่านเป็นพระ ซึ่งท่านจะเก็บวัตถุมงคลทุกรุ่นของพ่อท่านเจิม แม้กระทั่งผ้ายันลอยมือลอยเท้าของพ่อท่าน ตอนพ่อท่านเผียนเจ้าวาด คนก่อนสิ้นบุญ มีคนเสนอให้ท่านเป็นเจ้าวาด แต่ท่านไม่ตอบรับตำแหน่ง เรื่องมีอยู่ว่า สมัยก่อนการสัญจรจากเชียรใหญ่มาปากพนัง ส่วนมากจะใช้การสัญจรทางน้ำ มีสองสีพี่น้องพายเรือบรรทุกสินค้า เพื่อจะนำมาขายที่ตลาดปากพนัง คนพี่พายหัว คนน้องคัดท้าย พอมาถึงท้ายวัดหอยลาก ได้สวนกับเรือใหญ่ หรือเรือเดินสมุทร เรือของสองพี่น้อง ซึ่งบรรทุกสินค้ามาเต็มลำเรือ ได้ถูกกระแสคลื่นพลิกคว่ำ คนพี่เกาะแคมเรือไว้ได้ แต่คนน้องได้จมหายไปกับกระแสน้ำ คนพี่มองและเรียกหาน้องสาว แต่ไม่มีเสียงตอบกลับรับเลย ปล่อยเรือเพื่อหวังจะดำน้ำช่วยน้อง แต่ร่างของทั้งสองก็ไม่โผล่ขึ้นมาอีกเลย มีคนเห็นเหตุการณ์แต่ไม่สามารถช่วยได้ ซึ่งเกิดขึ้นเร็วมาก ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดตรงกับวันเสาร์ ต่อมาได้มีการงมหาศพของพี่น้องคู่นี้ เป็นไปด้วยความยากลำบาก และต้องนิมนต์พ่อท่านเจิมมาทำพิธี จึงได้พบศพติดอยู่บริเวณซากเรือเก่าๆใต้น้ำในสภาพกอดกันตาย สมัยก่อนการเดินทางทางนั้นลำบาก และสภาพศพเริ่มจะมีกลิ่นเพราะจมน้ำหลายวัน แล้วญาติๆจึงตัดสินใจ ได้นำศพมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดหอยลากเลย ซึ่งตรงกับวันอังคาร และพ่อท่านเจิมได้นำเถ้ากระดูกของผีสองนางมาเป็นมวลสารในผงพรายสมุทรอชิโต พายสองนางจึงเป็นที่นิยมบูชาเซ่นไหว้ มากกว่าเจ้าของกระดูกองค์อื่นๆและส่วนมากจะพบเห็นท่านทั้งสองตนในฝันหรือคอยมาเตือนบ่อยสุด ถือได้ว่าเป็นปฐมแห่งมวลสาร ผงพายแดนใต้ ผู้ไม่มีใครสู้ได้ของพ่อท่านเจิมวัดหอยลาก และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ได้ยินได้ฟังมาหากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่